โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ได้รับบทความหนึ่งที่เขาแชร์มานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่น่าสนใจนะคะ ในคำถามที่ว่า ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ใช่การให้เงินกันนะคะ แต่เป็นการให้ทรัพย์สินแทนการให้เงินทองเหล่านี้ ตัวอย่างนะคะ ถ้าพี่โอนรถยนต์ให้น้อง แบบนี้จะต้องเสียภาษีอย่างไร หรือเสียภาษีไหม หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ ถ้าพี่โอนรถยนต์ให้น้องต้องเสียภาษีหรือไม่คะ บทความที่เขาแชร์มานี้ เขาก็อ้างอิงข้อกฎหมายนะคะ ตามมาตรา สามสิบเก้า แห่งประมวลรัษฎากร กำหนดว่าเงินได้พึงประเมิน หมายความว่าเงินได้อันเข้าลักษณะพึงเสียภาษีในหมวดนี้ เงินได้ที่กล่าวนี้ให้หมายความรวมถึง ตลอดถึงทรัพย์สินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับ ซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน เงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงิน หรือผู้อื่นออกแทนให้สำหรับเงินได้ประเภทต่างๆ ตามมาตรา สี่สิบ และเครดิตภาษีตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ทวิด้วยนะคะ จากข้อกำหนดที่กล่าวมาในมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ก็สรุปได้ว่ามูลค่าราคาที่ต้องนำมาเสียภาษีนั้น จึงไม่ใช่เพียงเงินนะคะ ไม่ใช่เพียงเงินเท่านั้น แต่ให้รวมถึงผลประโยชน์ที่ได้รับ ที่เราสามารถตีค่าคำนวณราคาได้เป็นเงินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้แก้วแหวนเงินทอง หรือแม้กระทั่งรถยนต์นะคะ หรือจะเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้ ที่เราสามารถที่จะตีหรือคำนวณราคาเป็นตัวเงินได้ค่ะ และนับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมานะคะ การให้สินทรัพย์กันนั้นอยู่ในบังคับต้องนำมาคำนวณภาษีเงินได้ด้วยค่ะ แต่กฎหมายก็มันจะมีข้อยกเว้น ในกฎหมายก็ได้กำหนด ยกเว้นเงินได้ที่ไม่ต้องนำมาเสียภาษีไว้ตามมาตรา สิบสอง แห่งประมวลรัษฎากร ดังต่อไปนี้นะคะ มาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ ยี่สิบหก เงินได้จากการโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในอสังหาริมทรัพย์โดยไม่มีค่าตอบแทนให้แก่บุตรชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมนะคะ เฉพาะเงินได้จากการโอนให้แก่บุตรชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น ในส่วนที่ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท ต่อบุตรหนึ่งคน ตลอดปีภาษีนั้น มาตรา สี่สิบสอง ในวงเล็บ ยี่สิบเจ็ด เงินได้ที่รับจากการอุปการะหรือจากการให้โดยเสน่หา จากบุพการี ผู้สืบสันดาน หรือคู่สมรส เฉพาะเงินได้ในส่วนที่ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท ตลอดปีภาษีนั้น มาตรา สี่สิบสอง ในวงเล็บ ยี่สิบแปด เงินได้ที่รับจากการอุปการะ โดยหน้าที่ทำจรรยา หรือจากการให้โดยเสน่หา เนื่องในพิธีหรือตามโอกาสแห่งขนบธรรมเนียมประเพณี ทางนี้จากบุคคลซึ่งไม่ใช่บุพการี ผู้สืบสันดาน หรือคู่สมรส เฉพาะเงินได้ในส่วนที่ไม่เกิน สิบ ล้านบาท ตลอดปีภาษีนั้น นั่นก็คือทางข้อกำหนดในมาตรา สามสิบเก้า และข้อยกเว้นในมาตรา สิบสอง นะคะ ดังนั้นคำถามที่ว่า ถ้าเป็นกรณีไม่ใช่เป็นการให้เงินกัน แต่เป็นการให้ทรัพย์สินกันนั้น เช่นพี่โอนรถยนต์ให้น้อง แบบนี้ต้องเสียภาษีด้วยไหม คำตอบก็คือว่า กรณีพี่โอนรถยนต์ให้น้องเช่นนี้ น้องจึงต้องนำมูลค่าราคาของรถยนต์ที่รับนั้นมาเสียภาษีด้วยนะคะ แต่ได้รับการยกเว้นในมาตรา สี่สิบสอง ในวงเล็บ ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือว่าเงินได้ที่รับจากอุปการะโดยหน้าที่ทำจรรยาหรือจากการให้โดยเสน่หา เนื่องในพิธีหรือตามโอกาสแห่งขนบธรรมเนียมประเพณี จากบุคคลซึ่งไม่ใช่บุพการี ผู้สืบสันดานหรือคู่สมรส เฉพาะเงินได้ส่วนที่ไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะคะ ตลอดปีภาษีนั้น ดังนั้นก็เลยรับการยกเว้นนั่นเองค่ะ ยอดที่ไม่เกิน สิบ ล้านบาท ก็ต้องมาดูนะคะว่าในกรณีนี้รถยนต์ที่พี่โอนให้กับน้อง มีมูลค่าหรือมีราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้ามูลค่าของรถนั้นไม่เกิน สิบ ล้านบาท ก็ได้รับการยกเว้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นมูลค่าของรถที่มีราคาแพงกว่านี้ ก็คงต้องเสียภาษีแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือคำตอบของโจทย์นี้นะคะ ฟังแล้วคงจะพอเข้าใจนะคะ เพราะบางทีก็คิดว่าน่าจะเสียภาษีตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ แต่พอดูข้อกำหนดที่เป็นข้อยกเว้นของเขา ก็จะเห็นว่าเขาก็เปิดช่องให้นิดนึงนะคะ ในกรณีก็คือพี่ชายสามารถโอนรถยนต์ให้กับน้องได้ ถ้าไม่เกินมูลค่า สิบ ล้านบาทนั่นเองค่ะ เรื่องกฎหมาย เรื่องภาษี เรื่องใกล้ตัวที่เราต้องรู้นะคะ แม้บางเรื่องจะดูซับซ้อน แล้วก็งงๆบ้างนะคะ ฟังไว้บ้าง จะได้เข้าใจ เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ จะได้ทำให้เราทันก้าวทันสมัยตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ